สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็พบกับแมนอีกแล้วนะครับสืบเนื่องจากคลิปก่อนนะครับแมนได้สั่ง AirPods กับ MacBook มาเนาะวันนี้แมนก็เลยได้สั่งเคสที่จะใส่ AirPods นะครับมาจาก Shopee เนาะเราไป Unbox พร้อมกันเลย นี่นะครับคือเคส AirPods ที่แมนสั่งมาเนาะ ในเคสนี้นะครับแมนสั่งมา 2 ตัวด้วยกัน เพราะว่าสั่งให้เพื่อนด้วย 1 อันนะครับ ของแมนใช้อยู่ 1 อัน มาทุกคนมาลองใส่เคสไปพร้อมๆกับแมนกัน ตอนแรกนะครับ AirPods ของแมนที่ใส่ไว้ก็เป็นเคสสีแดงเนาะ ก็ใส่ไปก่อนเพราะว่ารอตัวนี้นะครับ ซึ่ง เคสลายหินอ่อนตัวนี้มาแล้วมันก็จะถอดตัวนี้ออกเพื่อที่จะใส่เคสตัวใหม่นะครับ นี่นะครับในถุงที่ได้มาเนาะก็จะเป็น 2 ชิ้นก็คือตัวเคสแล้วก็ฝาเคสนะครับ ซึ่งทั้ง 2 ชิ้นเนี่ยก็จะแยกชิ้นกันเนาะเป็นแบบแยกชิ้นกันไม่ได้ติดกันเหมือนตัวแรกนะครับ อ่ะก่อนที่จะไปใส่เคสนะครับเดี๋ยวแมนก็ขอทำความสะอาด กล่อง AirPods แมนก่อนเนาะเพราะว่าน้องก็เปื่อยๆนิดนึง อ่ะเช็ดลงไป หลังจากเช็ดแล้วนะครับก็ มาช่วยแมนใส่กล่องกันหน่อยนะทุกคนนี่ยัดเข้าไปเลยใส่ง่ายมากๆนะครับทุกคน ใส่ง่ายมาก แล้วก็ที่เป็นฝานะครับถ้าจะให้ง่ายก็คือเปิดฝา AirPods ออกมาก่อนแล้วก็ดูลายความเชื่อมโยงของ น้อง AirPods ด้วยนะครับว่าลายมันเชื่อมโยงกันไหมเราใส่ถูกทางไหมนะครับ ก็คือทางง่ายๆก็คือเปิดฝาออกมาแล้วก็ ดัน ตัวฝา AirPods เข้าไปในกล่องนะครับ และนี่นะครับเราก็จะได้หินอ่อนสีขาวที่เป็นลายเซตเดียวกันเอง